อะไรคะ
ทักไปยังไม่ตอบแชทเลยนะ
<laughs> ก็ทักมาตอนที่ไลฟ์อยู่เมื่อวาน ก็เลยไม่ได้ตอบมาเห็นอีกทีมันมืดแล้วก็เลย
อ๋อ
เอาไว้
ถามว่าทำอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ตอบเนาะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่โรงเรียนสิครับรออะไร
อายุโรงเรียนแล้วไม่ใส่ชุดแบบนั้นล่ะ
มาดิครับ
ฮะ
เสื้อกีฬา
อ้าวเหรอ
เสื้อกีฬา
เออ อย่าเวลาในเวลาราชการมาไลฟ์ไม่ได้นะ
วันนี้เขาให้มากรอกคะแนนกรอกอะไรอย่างงี้ฟอร์ดน่าจะไล่ได้อยู่มั้งเขาไม่ว่าหรอก
ฮะ
ใกล้จะเสร็จแล้วเขาไม่ว่าหรอกมั้ง
อ๋อตอบคะแนนเด็กเหรอ ทำไมไม่เสร็จสักทีคะแนนทำไมเยอะอะ
นู่นเสร็จอาทิตย์หน้านู่น
ฮะ
เสร็จอาทิตย์หน้าครับ รวมเกรดรวมอะไรอ่ะก็ต้องมาโรงเรียนทุกวันอ่ะ
ตอนนี้เห็นแต่ข่าวนักร้องข่าวดารงดาราเขาแบบ มีปัญหาชีวิตคู่กันเยอะมากกลัวจะตัวเองจะเจอจังเลย
โอ้ยจะกลัวทำไมล่ะ จะกลัวทำไมล่ะถ้าถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ทำอะไรผิดจะกลัวทำไมเล่า
กลัว เออ ทุกคนดิฉันกลัวมากเลย กลัวแบบจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัวเองอีกกลัว
อุ้ยไม่มีหรอกฟอร์ดไม่มีหรอก
เขาชอบแบบมีปัญหาเรื่องคู่ชีวิตกุ๊กกิ๊ก
นั่นแหละเยอะเลยเนาะเยอะเลย
นอกใจอะไรอย่างเงี้ย
ดีนะคู่เราแบบน่ารัก
ทุกคนดิฉันเนี่ยกลัวมากคุณแม่กลัว
<laughs> พี่แพรรี่รู้อย่างว่าฟอร์ดบวชวันไหน
ไม่รู้เลย
แต่ว่ามันเป็นวันที่พี่บอกว่า ไม่อยากให้บวชวันนั้น
ก็ไม่ไปไง
ว้า มาวันหนึ่งก็ได้
<laughs> ไปบท บทวันไหนก็ไปให้หมดแหละ
เย่น่ารักที่สุดเลย แล้วถ้าสมมติอาอันนี้ฟอร์ดไม่คืออาขอถามเป็นคำถามแบบจริงจัง
ตามมาเลยแล้วก็ถามมาสิ
ขอถามแบบถามแบบจริงจังถ้าสมมติว่า
หลายอย่างก็ได้ไม่ต้องหนึ่งอย่าง
อันนี้ฟอร์ดไม่รู้จริงๆนะถ้าสมมติว่าฟอร์ดบวชอ่ะ เขาต้องโสดไหม
ฮะ บวชก็ต้องโสดเลยช่วงบวชก็ห้ามคุยเขาก็จะไม่ทักหาก็
เอาเหรอ
ตัวเองก็ ต้องปฏิบัติไปห้ามมาทักหาแบบเชิงชู้สาวไม่
อันนี้อันนี้คือไม่รู้จริงๆคือต้องต้องแบบห้ามมีแฟนนี้เหรอ
มันไม่ได้ห้ามมีแฟนหรอกบวชมันก็คือมีไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องมันก็ต้องห่างกันก่อน
แสดงว่าฟอร์ดก็ต้องแบบขอจีบพี่แพรรี่ใหม่อีกรอบตอนบวชเสร็จอย่างนี้เหรอ
สึกออกมาไม่ต้องจีบมันต่อเนื่องได้เลย มันสามารถต่อเนื่องได้เลย
อ้าวสวัสดีครับ
อะไรคะ
ทักไปยังไม่ตอบแชทเลยนะ
<laughs> ก็ทักมาตอนที่ไลฟ์อยู่เมื่อวานก็เลยไม่ได้ตอบมาเห็นอีกทีมันมืดแล้วก็เลย
อ๋อ
เอาไว้
ถามว่าทำอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ตอบเนาะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่โรงเรียนสิครับรออะไร
อายุโรงเรียนแล้วไม่ใส่ชุดแบบนั้นล่ะ
มาดิครับ
ฮะ
เสื้อกีฬา
อ้าวเหรอ
เสื้อกีฬา
เออ อย่าเวลาในเวลาราชการมาอะไรไม่ได้นะ
วันนี้เขาให้มากรอกคะแนนกรอกอะไรอย่างนี้ฟอร์ดน่าจะไล่ได้อยู่มั้งเขาไม่ว่าหรอก
ฮะ
ใกล้จะเสร็จแล้วเขาไม่ว่าหรอกมั้ง
อ๋อต่อคะแนนเด็กเหรอ ทำไมไม่เสร็จสักทีคะแนนทำไมเยอะอะ
นู่นเสร็จอาทิตย์หน้านู่น
ฮะ
เสร็จอาทิตย์หน้าครับ รวมเกรดรวมอะไรอ่ะก็ต้องมาโรงเรียนทุกวันอ่ะ
ตอนนี้เห็นแต่ข่าวนักร้องข่าวดารงดาราเขาแบบ มีปัญหาชีวิตคู่กันเยอะมากกลัวจะตัวเองจะเจอจังเลย
เอาจะกลัวทำไมล่ะ จะกลัวทำไมล่ะถ้าถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ทำอะไรผิดจะกลัวทำไมเล่า
กลัว เออ ทุกคนดิฉันกลัวมากเลย กลัวแบบจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัวเองอีกกลัว
อุ้ยไม่มีหรอกฟอร์ดไม่มีหรอก
ปอดรักพี่
เขาชอบแบบมีปัญหาเรื่องคู่ชีวิตกุ๊กกิ๊ก
คนเดียว
นั่นแหละเยอะเลยเนาะเยอะเลย
นอกใจอะไรอย่างเงี้ย
ดีนะคู่เราแบบน่ารัก
ทุกคนดิฉันเนี่ยกลัวมากคุณแม่กลัว
<laughs> พี่แพรรี่รู้อย่างว่า ฟอร์ดบวชวันไหน
ไม่รู้เลย
แต่ว่ามันเป็นวันที่พี่บอกว่า ไม่อยากให้บวชวันนั้น
ก็ไม่ไปไง
ว้า มาวันหนึ่งก็ได้
<laughs> ไปบท บทวันไหนก็ไปให้หมดแหละ
เย่น่ารักที่สุดเลย แล้วถ้าสมมติอาอันนี้ฟอร์ดไม่คืออาขอถามเป็นคำถามแบบจริงจัง
ตามอะไรล่ะก็ถามมาสิ
ขอถามแบบคำถามแบบจริงจังถ้าสมมติว่า
หลายอย่างก็ได้ไม่ต้องหนึ่งอย่าง
อันนี้ฟอร์ดไม่รู้จริงๆนะถ้าสมมติว่าฟอร์ดบวชอ่ะ เขาต้องโสดไหม
ฮะ บวชก็ต้องโสดเลยช่วงบวชก็ห้ามคุยเขาก็จะไม่ทักหาก็
เอาเหรอ
ตัวเองก็ ต้องปฏิบัติไปห้ามมาทักหาแบบเชิงชู้สาวไม่
อันนี้อันนี้คือไม่รู้จริงๆคือต้องต้องแบบห้ามมีแฟนนี้เหรอ
มันไม่ได้ห้ามมีแฟนหรอกบวชมันก็คือมีไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องมันก็ต้องห่างกันก่อน
แสดงว่าฟอร์ดก็ต้องแบบขอจีบพี่แพรรี่ใหม่อีกรอบตอนบวชเสร็จอย่างนี้เหรอ
สึกออกมาไม่ต้องจีบมันต่อเนื่องได้เลย มันสามารถต่อเนื่องได้เลย